โอเคนะคะ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะนักเรียน คือจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่มันเป็นเรื่องของค่ารายงวดเนาะ ในลักษณะที่ครูเนี่ยพานักเรียนเข้าสู่ลำดับ เรื่องของอนุกรมเรขาคณิตเนี่ย จริงๆแล้วมันมีที่มาเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน อย่างเช่นครูไปโฟกัสที่ทบต้นทุกปีก่อนละกันเนาะ ในความเป็นจริงเนี่ยค่ารายงวดที่มันเกิดขึ้นเนาะ อย่างเช่นเขาในข้อที่ผ่านมาเนาะ ในคลิปที่ผ่านมาใน EP 4 นักเรียนสามารถย้อนไปดูได้นะคะ เขาเนี่ยก็ฝากเงิน 10,000 บาทถูกไหม อันนี้ครูจะเล่าความเป็นจริงให้ฟังเนาะ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยของเขาคือ 12% คือ 12 ส่วน 100 แบบนี้นะคะ แล้วก็ N ของเขาเนี่ยคือ 4 ปีเนาะนะคะ นั่นเนี้ย อันนี้คือทบต้นทุกปีนะคะ ขอพูดให้ฟังนิดนึงว่าทำไมเราต้องใช้สูตรอนุกรมเรขาคณิตเนาะ ทีนี้ไปดูค่ะ ทบต้นทุกปีเนี่ยครูสามารถใช้เปอร์เซ็นต์นี้ไปได้เลยก็คือ 0.12 นะคะ เปลี่ยนคำว่าปีเป็นคำว่างวดได้เลยเนาะนะคะ หลังจากนั้นเด็กๆที่ครูพานักเรียนเขียนนะคะว่า 10,000 ตัวเนี้ยค่ะ เขาเนี่ยเมื่อเขาฝากต้นงวดอะค่ะ หมายความว่าเขาเนี่ยจะได้ดอกเบี้ยตั้งแต่งวดแรกนะคะ อันนี้ครูจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมครูถึงให้นักเรียนเขียนแบบนี้ คือคูณด้วย 1.12 แบบเนี้ยยกกำลัง 1 ใช่ไหม แล้วก็เป็น 10,000 เนี่ยคูณด้วย 1.12 ยกกำลัง 2 แบบเนี้ย ไปจนถึง 10,000 เนี่ยคูณกับ 1.12 ยกกำลัง 4 เนาะนะคะ คือณตอนนี้คือเราฝากทั้งหมด 4 งวดใช่ไหมทุกคนนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยครูจะบอกอย่างหนึ่งว่าอันนี้คือครูให้นักเรียนที่จะเข้าใจได้ง่ายมากขึ้น แต่ความเป็นจริงแล้วคืออะไรรู้ปะ ความเป็นจริงแล้วคือ ฟังนะ งวดแรกของเขานะคะ งวดแรกของเขาเนี่ยเขาฝาก 10,000 เนาะ นักเรียนรู้ไหมว่า 10,000 ตัวเนี้ยจะแช่อยู่ทั้งหมดกี่ปีคะ จริงๆเขาแช่ตัวอยู่ทั้งหมด 4 ปี คือ 4 งวดนะคะ หมื่นที่ฝากงวดแรกเนี่ยค่ะ ตัวเนี้ยมันจะกลายเป็น 1.12 ยกกำลัง 4 เพราะเขาเนี่ยถูกฝากตั้งแต่ต้นปีแรกเนาะ แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆไปจนถึงปีที่ 4 นะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาจะได้ทั้งหมด 4 งวด ก็เลยเป็นว่างวดแรกเนี่ยเขาได้ทั้งหมด 4 งวดนะคะ แต่สูตรที่ครูพานักเรียนพาทำมาเนี่ย เพื่อนักเรียนจะเข้าใจง่ายขึ้นเนาะ แต่อันนี้ครูต้องเล่าความเป็นจริงให้ฟังว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้พอไปงวดที่ 2 นะคะ งวดที่ 2 เนี่ยเขาก็ฝาก 10,000 เหมือนกัน แต่มันเป็นการฝากต้นงวดในปีที่ 2 นักเรียน เข้าใจปะ เขาก็จะได้ดอกเบี้ยอยู่ทั้งหมด 3 ปี ก็คือปีที่ 2 ปีที่ 3 ปีที่ 4 โอเคไหม ก็เลยเป็นที่มาว่าเขาจะได้ 1.12 ยกกำลัง 3 โอเคไหมคะ ไปที่งวดที่ 3 ค่ะ งวดที่ 3 เนี่ยเขาก็จะแช่ตัวอยู่แค่ 2 ปี ก็จะได้ 10,000 นะคะ 10,000 คูณกับ 1.12 ยกกำลัง 2 นะคะ แล้วก็งวดที่ 4 งวดสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นงวดที่แบบฝากแช่ไว้ได้แค่ปีเดียว คือปีที่ 4 คือต้นปีที่ 4 ไปจนถึงสิ้นปีปุ๊บเขาก็จะได้ดอกเบี้ยอยู่ 1 ปีนะคะ แบบนี้นะคะ แต่ที่ครูพานักเรียนทำเนี่ย ครูต้องการให้เรียนเนี่ย เข้าใจง่ายขึ้นเนาะด้วยการเขียนเรียงอันนี้มาก่อน อันนี้มาก่อนต่อไปโอเคไหมคะเพราะว่าก่อนที่นักเรียนจะเข้าสูตรเนี่ยก่อนที่นักเรียนจะเข้าสูตรเนี่ยสูตรที่เราจะเอามาใช้คืออนุกรมเรขาคณิตเนี่ยเขาจะต้องเรียงแบบนี้ก่อนนะคะเนี่ยนะคะก็เลยเป็นที่มาว่าครูเนี่ยจะให้นักเรียนเขียนโดยเข้าใจว่าอันนี้คือยกกำลัง1ไปจนถึงอันสุดท้ายคือยกกำลัง4แบบนี้ โอเคไหมคะ ทีเนี้ยหลังจากที่ ตอนแรกเนี่ยอันนี้มันควรอยู่อันแรกถูกไหมอันนี้มันควรอยู่อันที่2อันนี้มันควรอยู่อันที่3อันนี้มันควรอยู่อันที่4อะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นแพทเทิร์นนี้นะคะแต่จริงๆเนี่ยครูต้องการให้เรียนเขียนเรียงกันแบบนี้ ที่ต้องการให้เขียนเรียงกันแบบนี้เพราะว่าเวลาที่เราเอาเข้าสู่อนุกรมเรขาคณิตอะค่ะเราจะต้องแทนเนี่ยค่ะตัวที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถูกปะมันคูณด้วย 1.12 แบบเนี้ยนี่คือตัว r อะไรแบบเนี้ย โอเคไหมทุกคน นะดังนั้นเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะการคูณเท่าๆกันแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเป็น ใช้อนุกรมเรขาคณิตนั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยเริ่มเลยสูตรคือ a 1คูณ r กำลัง n ลบ1แบบเนี้ยส่วนด้วย r ลบ1เนี่ยนักเรียนจะใช้สะดวกมากยิ่งขึ้นก็เลยให้นักเรียนแทนค่าแบบนั้นตั้งแต่แรกนะคะ a 1ของเขาก็คือ 10,000 เนาะคูณกับ 1.12 เห็นไหม นะคะแค่อยากจะเล่าที่มาว่าโอเคมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะหลังจากนั้นค่ะ 1.12 ตรงนี้ยกกำลัง4ค่ะลบด้วย1เนาะส่วนด้วยข้างล่างก็จะเป็น 0.1 0. อะไรเหมือนเดิมนะ 0.12 เหมือนเดิมนะคะนักเรียนเนาะเกิดจาก 1.12 ลบออก1โอเคไหมคะ นะคะอันนี้เป็นการทบทวนเนาะ เพื่อที่จะเข้าใจว่า ยกกำลัง4มาจากอะไรยกกำลัง3มาจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เพื่อที่นักเรียนจะทำข้อสอบได้อย่างรวดเร็วครูก็จะสอนว่างวดที่1ใส่กำลัง1อะไรอย่างงี้ไปนะโอเคไหมแต่ความเป็นจริงคือความหมายนี้ นะคะ ไปต่อจ้ะลองมาดูข้อสอบสักข้อกันดีกว่านะคะข้อสอบข้อนี้เขาบอกว่า7เนี่ยเปิดบัญชีเนาะเขาฝากประจำแน่นอนในเรื่องของการฝากทุกงวดแบบนี้นะคะเขาฝากทุกอะไรเนี่ย ฝากทุกต้นปีเนาะต้นปีก็คือ วันที่1เนี่ยเขาบอกว่าวันที่1มกราคมนะคะเขาฝากครั้งละ500แน่นอนว่าเป็นการฝากต้นปีแบบที่เราเรียนมาเป็นไงคะปีแรกเนี่ยต้นปีแรกเขาก็จะได้ดอกเบี้ยมาแล้วตั้งแต่งวดแรกโอเคไหมซึ่งข้อสอบข้อนี้เคยออกจริงในปี64เนาะอยู่ในรูปแบบข้อสอบโอเน็ตนะคะดังนั้นเนี่ยเรามาดูกันดีกว่าว่า500ตรงนี้นะคะนั่นก็คือ P เนาะนักเรียนอ่านโจทย์ไปปุ๊บนักเรียนเขียนมาเลยว่าอ๋ออันนี้คือ500คือ P เนาะอัตราดอกเบี้ยค่ะอัตราดอกเบี้ยเป็นเท่าไหร่คะ อัตราดอกเบี้ยเขาบอกว่าอัตราดอกเบี้ย 2% ต่อปีนะคะนักเรียนเขียน R มาเลยคือ2ส่วน100หลังจากนั้นไปดูโจทย์อีกนิดนึง เขาบอกว่าคิดอัตราดอกเบี้ยทบต้นโอ้โห ทุกปีด้วยทุกคน โอ้โหมันไม่ได้ทบต้นเป็นรายเดือนอะไรเลยเป็นทบต้นทุกปีดังนั้นเนี่ย เป็นไงคะอัตราดอกเบี้ยก็คือเท่าไหร่ก็ใช้ไปเลยนะคะกี่ปีก็ใช้ปีเป็นงวดไปได้เลยนะคะแต่ตอนนี้นักเรียนต้องดูปีก่อนนะว่าปีเนี่ยคืออะไรเขาฝากไว้ที่1ปี64เนาะ นักเรียนครูถามหน่อยวันที่1มกราคมปี64ไปจนถึง31ธันวาคมปี64นักเรียนจะได้หมดกี่งวด1งวดแล้วนะดังนั้นนักเรียนต้องนับ64ไปด้วยนะ64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 11 ปีนะนักเรียนห้ามเอา 74 มาลบ 64 แล้วเหลือ 10 เนี่ยนักเรียนจะผิดทันทีนะคะดังนั้น n ของครูเนี่ยคือ 11 ปีนะคะเราสามารถใช้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ได้เลยนะคะอัตราดอกเบี้ยก็คือ 0.02 ใช้ไปได้เลยนะคะแล้วก็ 11 ปีเนี่ยแทนไป 11 งวดไปได้เลยนะคะเพราะว่าเขาเหตุผลคือทบต้นทุกปี ข้อนี้ง่ายมากแค่แทนค่าปุ๊บได้เลย โอเคไหมจริงๆแล้วงวดแรกของเขาถ้าที่มาจริงๆเนาะงวดแรกของเขาเนี่ยเขาฝาก500ค่ะแต่500ตัวนี้ฝากตั้งแต่วันที่1มกราคมดังนั้นเนี่ยเมื่อผ่านไปทั้งหมด11ปีเนี่ย ก็เขาก็ต้องได้ดอกเบี้ยทั้งหมดกี่งวดคะได้ดอกเบี้ยทั้งหมด11งวดก็เลยไปที่มาว่าตรงนี้มันจะต้องเป็น 1.02 ทั้งหมดยกกำลัง11งวด เข้าใจใช่ปะอันนี้คือในความเป็นจริงเลยนะโอเคนะแล้วก็งวดที่2เขาก็จะแช่ตัวอยู่แบบนั้นทั้งหมด10ปีก็จะเป็น500คูณ 1.02 ทั้งหมดยกกำลัง10แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะไปจนถึงปีสุดท้ายที่เขาฝากคือปี2574 คือเขาฝากไว้ที่1มกราคมใช่ปะเขาก็จะได้ดอกเบี้ยงวดสุดท้ายนะคะก็จะเป็น500คูณด้วย 1.02 ทั้งหมดยกกำลัง1นะคะก็เลยเป็นที่มาว่าครูเนี่ยจะชอบให้เรียนเขียน1มาก่อนเพื่อที่เรียนจะได้ไม่ต้องเขียนอีกรอบหนึ่งนะคะโอเคไหมนะคะสุดท้ายนักเรียนต้องมานั่งเขียนเรียงใหม่อีกรอบนึงนะทุกคนนะเพราะว่าก่อนที่เรียนจะเข้าสู่เรื่องของ เขาเรียกอะไรนะอนุกรมเรขาคณิตเนี่ยนักเรียนต้องเรียงแบบนี้นะคะจากน้อยไปมากแบบนี้ นะคะโอเคไหมเพราะมันเป็นการคูณเพิ่มไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะคะเข้าสู่สูตรอนุกรมเรขาคณิตจะง่ายขึ้นเนาะแต่ข้อนี้ค่ะเขาไม่ได้ต้องการให้เรียนทำอะไรเลยนะคะเขาแค่ต้องการอยากดูสัญลักษณ์ว่าเอ้ยนักเรียนจะตอบข้อไหนนะคะซึ่งนักเรียนก็น่าจะเห็นแล้วว่าตอบข้อที่อะไรคะข้อที่4นั่นเองเห็นไหม ทำไมนักเรียนถึงไม่ตอบอันนี้ก็ยกกำลัง11เหมือนกันนะแต่ทำไมนักเรียนถึงไม่ตอบข้อ2คะเพราะอะไรคะเพราะงวดแรกของเขามีแค่500นะคะในเมื่อเขาฝากวันที่1ยังไงเขาก็ต้องได้ดอกเบี้ยตั้งแต่งวดแรกเข้าใจไหมมันต้องเป็น500เนี่ยคูณกับดอกเบี้ยก้อนนี้ โอเคไหมคะทุกคนนะแต่ถ้านักเรียนถนัดที่จะเขียนแบบนี้นักเรียนถนัดนักเรียนเขียนมาได้เลยนะเข้าใจใช่ไหมคะอันนี้คือในหลักความเป็นจริงที่เกิดขึ้นเฉยๆแต่เวลาทำข้อสอบจริงนักเรียนเขียนเรียงแบบนี้เลยก็ได้ โอเคนะคะสำหรับข้อนี้เฉลยก็จะอยู่ที่ข้อ4นะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ